เจ็ด เรื่องที่ควรรู้ก่อนที่จะซื้อ iMac สองพันยี่สิบเอ็ด โอเคครับ ก็ได้เปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ iMac ดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งใช้ดีไซน์เดิมมาเกือบ สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะฮะ โดยรุ่นใหม่นี้นะครับ ผมว่าดีไซน์คล้ายๆกับ iPad Air นะครับ แล้วก็บวกกับ Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ นิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีหลายคนที่ชอบดีไซน์ใหม่แล้วก็ไม่ชอบดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็แอบไม่ชอบนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมคาดหวังว่าจะเห็นแบบเต็มหน้าจอนะครับ ซึ่งก็ขอบก็เล็กลงจริงแหละครับ แต่มันก็ยังเหลือคางหรือพื้นที่ข้างล่างไว้อยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีโลโก้ตรงนั้นด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ขัดใจผมอีกอย่างนะครับ ก็คือเรื่องสีนะครับ สีตรงขอบจอครับ ผมชอบที่มันเป็นสีดำมากกว่านะครับ ถ้ามันดีไซน์ออกมาแบบในรูปนะครับ ก็อาจจะโอเคมากยิ่งขึ้นนะฮะ แต่ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ใครชอบดีไซน์หรือไม่ชอบดีไซน์ก็ลองคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้นะครับ และสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยากจะซื้อ iMac รุ่นใหม่นี้นะครับ ผมก็มี เจ็ด เรื่องนะครับที่อยากจะมาพูดประกอบการตัดสินใจของคุณนะครับผม เรื่องแรกนะครับขนาดหน้าจอนะครับ iMac รุ่นใหม่นี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียด สี่จุดห้า เค นะฮะ และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ Apple ไม่ได้บอกอย่างละเอียดนะครับ หน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ จริงๆแล้วนะฮะ หน้าจอมันมีขนาดแค่ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วเท่านั้นเองนะฮะก็อาจจะเป็นการปัดขนาดขึ้นของ Apple นะครับ เวลาโฆษณาอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ลองศึกษาดีๆนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันไม่ได้ ยี่สิบสี่ นิ้วอย่างที่คิดนะครับ อาจจะเล็กลงกว่าเดิมหน่อยนะฮะ เรื่องที่สองนะครับ ก็คือเรื่องสีนั่นเองนะครับ หลายคนคงเห็นแล้วนะครับว่า iMac รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับหลากหลายสีมากเลยนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าออปชันสีที่มีให้เลือกเยอะๆครับ มันเริ่มตั้งแต่รุ่นกลางขึ้นไปนะครับ โดยรุ่นแรกของ Apple นะครับ จะมีสีให้เลือกแค่สี่สีเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากเลือกได้ถึงเจ็ดสีนะครับ ก็ต้องเป็นรุ่นกลางขึ้นไปนะฮะเรื่องที่สามนะครับ เรื่องชิปนะครับผม ชิปประมวลผลนะครับ แน่นอนครับว่ารุ่นแรกนะครับจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู แปด core แล้วก็ จี พี ยู เจ็ด core นะครับ ส่วนใครที่อยากได้เป็น จี พี ยู แปด core นะครับ ก็ต้องเป็นรุ่นกลางขึ้นไปนะฮะ เรื่องที่สี่นะครับ มาคุยเรื่องพอร์ตกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับพอร์ตนะครับ รุ่นเริ่มต้นเลยนะฮะ จะมีให้แค่สองพอร์ตเท่านั้นนะครับ ก็คือพอร์ต Thunderbolt หรือ ยู เอส บี สี่ นั่นเองนะครับ มีให้แค่สองพอร์ตเองเนาะแล้วก็ Magic Keyboard นะครับ จะไม่มี Touch ไอ ดี นะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้ Magic Keyboard ที่มี Touch ไอ ดี นะครับ ก็ต้องเป็นรุ่นกลางขึ้นไปนะครับ แล้วก็รุ่นกลางนี้นะครับ จะให้มาถึง สี่ พอร์ตด้วยกันเลยนะครับ ก็คือเป็นพอร์ต Thunderbolt สอง พอร์ต แล้วก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ธรรมดาอีก สอง พอร์ตนะครับเรื่องที่ห้านะครับ กล้องของ iMac รุ่นใหม่นี้นะครับ มาพร้อมกับความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี กันแล้วนะครับ แล้วก็ไมค์นะครับ มาพร้อมกับระบบตัดเสียงนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับยุค work from home ช่วงนี้มากๆนะครับ ก็คือไมค์กับกล้องนี้นะครับ สามารถอัดเสียงนะครับ ตามทิศทางของเสียงที่ออกมาได้เลยนะฮะ แล้วก็ลำโพงนะครับ มีถึง หก อันเลยนะครับ เป็นระบบเสียงสเตอริโอนะครับ เรียกว่าลำโพงรุ่นนี้นะครับ เป็นลำโพงที่อัปเกรดมาดีมากๆเลยนะฮะ เรื่องที่หกนะครับคิดว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบขาตั้งของ iMac รุ่นนี้นะครับ แล้วก็อยากจะไปยึดติดกับผนัง หรืออยากจะยึดติดกับคันโยกแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อรุ่นที่มันไม่มีขาตั้งมาให้นะครับ แต่จะมีเป็นอะแดปเตอร์ตัวยึดติดมาให้แทนนะฮะ เรื่องที่เจ็ดนะครับ ก็เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่านะครับ iMac รุ่นนี้ที่ออกมานะครับ อาจจะเป็นการกักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าหลายคนคงอาจจะขัดใจกับเรื่องสีขอบจอนะครับ ที่เป็นสีขาวนะฮะ ผมคิดว่านะครับในปลายปีนี้หรือเร็วๆนี้นะครับ อาจจะมี iMac รุ่นใหม่ออกมานะครับ อาจจะเป็นรุ่นหน้าจอที่ใหญ่กว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ อาจจะเป็น สามสิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็สีตรงขอบจออาจจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไม่แน่นะฮะ ชิปประมวลผลนะครับ อาจจะเป็นชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ หรือเป็นชิปที่เร็วแรงกว่า เอ็ม วัน นะครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด เรื่องที่ควรรู้ก่อนซื้อ iMac นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับผม CIT Channel สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย